สวัสดีครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ โอ้ ไฟท้ายตัวนี้มีเตียงกันนะ ไปดูก็ว่าสวย <laughs> ไม่รู้ครับ สวยๆ นะครับ ปี 14 นะครับผม เอกสารครบนะครับ คันนี้ป้ายทะเบียนพร้อมเลย รวมทำสีให้ 239,000 บาทนะ คันนี้จบนะครับผม เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีนะครับคันนี้ พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็โทรมานะครับผม 239,000 บาทครับผม กินแล้ว บรรยากาศอยู่ข้างถนนนะครับวันนี้นะฮะ รวมทำสีให้ 239,000 บาทนะครับคันนี้พี่น้องท่านใดชื่นชอบโทรมาเลยนะฮะ หายากมากนะครับรถนะครับ ไม่ใช่จะมีมาง่ายๆ นะครับผม 239,000 บาทครับ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 1,600 นะฮะ ห้องเครื่องสวยๆ นะฮะ บอดี้หล่อๆ นะครับคันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับผมที่ให้การติดตามทางเพจนะฮะ อะไหล่เพียบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตาไฟนะฮะ ซื้อใหม่ไปใส่คันของลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ล็อกคันนี้มันถอนไฟไปได้ปะ <coughs> กล่องตัดอะไหล่ใหญ่มาก 239,000 บาท เกียร์ออโต้นะครับผม ใช้น้ำมันและ CNG นะครับ จะถอดออกเป็นน้ำมันระบบเดียวนะครับผม พี่น้องที่ชื่นชอบก็โทรมานะครับ 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับ จะมีเสียงแทรกจากรถนะฮะ วิ่งข้างถนนนะครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านผมจะไลฟ์สดให้พี่น้องชมอีกทีหนึ่งนะฮะ เดิมๆ เลยนะครับ นี่นะครับ ปี 14 นะครับผม กินข้าวก็บ่กิน ไปเลย เดี๋ยวหมอลุงหมอนี่บ่ได้ อ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ แสงแดดมันจ้านะครับผม ถ่ายคลิปยากนะครับ เอกสารครบนะครับ เอกสารครบ เครื่องยนต์ครบนะครับคันนี้นะครับ เลือกสีมาได้เลยนะครับ มัดจำมาเลือกสีได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ